สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ข่าวภาคค่ำวันเสาร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ มาต่อด้วยเรื่องปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ รัฐบาลเองเดินหน้าปราบคอร์รัปชันเปิด สาม ช่องทางรับข้อมูลด้านทุจริต เรียกความเชื่อมั่นประเทศหวังดึงนักลงทุนกลับมา นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี เปิดงานรวมพลเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันพร้อมประกาศแนวทางของรัฐบาลในการแก้ปัญหาการทุจริต ด้วยการสร้างความตระหนักรู้และทัศนคติเชิงบวก สร้างภูมิคุ้มกันให้สังคมและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง เพื่อสร้างความโปร่งใสในการบริหารราชการ ทั้งนี้ปัญหาทุจริตจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดี เพื่อดึงนักลงทุนกลับเข้ามาในประเทศ ทั้งนี้จากการสำรวจคะแนนการทุจริตพบว่าไทยมีคะแนนที่ดีขึ้นนะครับ คือการทุจริตลดลงจาก เจ็ดจุดห้า เหลือ หกจุดห้าเจ็ด ในปีล่าสุด และเพื่อให้การแก้ไขปัญหาการทุจริตประสบผลมากขึ้น รัฐบาลเปิด สาม ช่องทางรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนคือ ติดตั้งตู้รับเรื่องร้องเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตู้ทั่วประเทศ ที่ศาลากลางจังหวัด สถานีขนส่ง สนามบิน ธนาคาร และห้างสรรพสินค้า รวมทั้งเปิดสายด่วน หนึ่งสองศูนย์หก และเว็บไซต์ ซึ่งผ่านมาแล้ว สาม เดือนมีเรื่องร้องเรียน สามร้อยสี่สิบสอง เรื่อง ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมข่าวนะครับ เราส่งคนพร้อมกับทีมข่าวต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ